บินอ่ะแม่งอยู่ที่คนตั้งผมบอกให้เลย
เนี่ยบางทีแม่งไม่ล็อกอย่างเงี้ย เรียบร้อยเลยนะ
ผมว่าซะ
พี่เนี่ย
คือเหมือนใส่
ของโยนะโย
มันไม่มีอะไรเลย
ใช่พี่
แน่น
เห็นปะ
โอ้โห
เนี่ย
เบาไหม
เบ้าเนี่ยไม่
แล้วพี่ยกก็แบบนี้ก็ออกเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยติด
ไอ้นี่หน่อยพี่
มันงัด
อ๋อเพราะว่าฝามันไม่ได้แข็งเฮ้ย
เบามาก เบาเบาพี่วัดเบาเบาเบาเลย
เบาเลยเหรอ
โลเดียวอ่ะต้องมี
เบาพี่
จริงปะเนี่ย
ลองยกดู
บ้าพี่มัน
ขอลองยกหน่อยพี่
ไม่แตก
เฮ้ยก็เหมือนคาร์บอนอยู่นะ แต่แค่แบบความแบบวุบวับไอ้แล้วเวลามันติดทำไงพี่
ใช่พี่ อ๋อไม่ก็
ก็ปล่อยมันลงเลยเหรอ
กระดกหน่อย
อ๋อ
แค่เนี้ยแล้วก็วาง
ไอเราก็ไม่กล้า
อ๋อแล้วก็กด
อ๋อฝา Kevmanzz นี่เขาเอาจริงช่วงนี้ เนี่ยเท่ว่ะ
ผมเคยลืมด้วยนะเรียบร้อยลืมปิดอ่ะ
ใช่ปะลืม
ใช่แบบผม
B16A
เออไม่แต่วันนั้นที่มัน
เป็นชัก
สุดจริงๆคันนี้
บินอ่ะผมขับแค่ 80เองผมประมาทได้แหละเสือกแบบ ออกมาหาข้าวกินเนี่ยแหละแม่งบินปุ๊บแตกเลย
หมายถึงฝาแบบนี้เหรอพี่ก็คือฝานี้แหละ
ใช่เนี่ย ตอนแรกผมมาใส่ฝานี้แรก
อ๋อ
ก็บินไปก็นี่ก็20,000
อ๋อก็20,000ก็หายไป
นี่อันนี้ตรงรุ่นป่ะครับ
ใครวะ ใช่ครับ
อันนี้ตรงรุ่นเลยเหรอ
ใช่
โอ้ยดื้อ
ผ้าถลกนี่ของตรงรุ่นเหรอพี่
ใช่ครับมันเป็นของเมการวมจดรวมอะไรแล้วประมาณ60,000บาท
อื
ไม่พี่จดของส่งด้วยนะอันนี้ผมจดถูกต้องหมด
ม จดถูกต้องหมดอ๋อ
ก็วันนั้นตำรวจแม่งมาลุมผมอ่ะ
แบบกะจะเอาให้ได้แน่ๆ
ใช่ผมเอาเล่มให้ดูบอกแม่งเปิดดูบอกเฮ้ยจดหมดเลยเหรอ
<laughs> จดฝาด้วยจด
ใช่ครับ
แล้วฝามันจดยังไงอ่ะพี่
ใช่ไม่เนี่ยผมจดทุกอย่างเลยจดหมดจดหมดเครื่องดัดแปลงอะไรจดทุกอย่าง
อ่ะแล้วอย่างเงี้ยฝามันจะเป็นสีอะไรอ่ะหรือเขาเรียกว่าไง
ก็คือผมก็ไม่ได้ว่า ต่างจากตัวรถถือว่ามีฝากระโปรง
อ่าแต่ว่า
ที่ผมถามตำรวจบอกว่าเอ้าถามผมอันนี้ผมถามเป็นความรู้ว่าผมผิดไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า
แล้วเขาบอกว่า
ก็อุปกรณ์ถามว่าครบไหมครบ
ครบแต่แค่สีฝามันเป็นสีใสอ่ะแล้วอย่างนี้ลงในเล่มมันก็จะเป็นเทาใสถูกป่ะพี่
ใช่ ใช่ครับในเล่มก็เป็นสีเทาปกติเป็นสีเทาใช่ที่เขาเปิดเล่มดูนะ
เทาปกติ โหแล้วคันนี้เป็น B16A นี่ก็คืออันนี้เทคอะไรนะพี่เขาเรียกเทคใหญ่เทคเล็ก
เจ็กใหญ่พี่
เทคใหญ่ก็อุ้ย
เปิดประมาณ5,500
200ได้ไหม200ม้าได้ไหม
ได้โหพี่ผมก็ไม่กล้านะผมแต่มาก็ร้อยก็เกือบจมแต่ผมจมแล้วผมก็ยกผมกลัว
น่าจะมี โกมันบินใช่ไหม
ไม่คุ้มพี่แม่งรอบนึงแบบเล่นกับเพื่อนๆเงี้ยรอบนึง20,000ไม่คุ้มไม่คุ้ม
เอาแล้วถ้าสมมติอย่างนี้บินไปแล้วกระจกแพงมันก็อันนี้ของพี่ชาเขียวด้วยนี่
ใช่ครับเนี่ยฟาดฟาดแต่กระจกไม่แตกแต่ไอ้นั่นแตกแล้วก็เป็นรอยแล้วก็ไอ้ขอบบนหลุด
โอ้ยไอฝาเนี่ยยังทำได้แต่กระจกชาเขียวเนี่ย
ใช่ ใช่พี่ถูกพี่ไอ้ตัวนั้น7,000นะไอ้ที่ครอบอ่ะ
ไอตัวแดงไอดำๆเนี่ยเหรอคอบนอ่ะ
ใช่ผมขอซื้อพี่เขา7,000เขาไม่ขาย เนี่ยผมก็เลยผมว่าจะทิ้งอยู่แล้วแล้วมีคนแนะนำให้ไปร้านสเกิร์ตผมแม่งก็เลย้ไปเก็บซากมา
โอ แล้วก็แบบมาปั้นกันใหม่เนาะ
เนี่ยแล้วก็ป้ายที่อยู่เนียนป่ะแต่ถามว่าเอ้ยมันก็ทำฝีมือนะผม
เออมัน
แบบเป็นร้านแบบ
ก็ทำสิ่งนี้ว่ะ
แบบเป็นร้านแบบเล็กๆกะโหลกกะโหลกอะผมว่าเอ้ยแม่งฝีมืออะ
เจ๋งจริงคันนี้พี่เขาเป็น EF มา B16A เทคใหญ่ เอ้ โอ้โหล้อเดสมอน
สิบหกสิบใหญ่แต่
Evo ล้อ R
ไส้เดิม ผม
เท่จริงข้างใน
คือผมไม่ชอบไส้แบบเวลาไปไหนแม่งแบบ
นี่
ใช่
เฟี้ยว บอกเลยเฟี้ยว
ก็เลยแบบเอาเหนียวเอาอะไรอย่างเงี้ยพี่